ด้วยสถานะของเราที่เท่ากัน คุณจะมาขึ้นสตอรี่ส้มสั่งสอนมันไม่ใช่
คุณเป็นบอส ฉันก็เป็นบอส เพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์มาลงสตอรี่ส้มสั่งสอน หมอของขวัญโต้กับบอสณวัฒน์หลังเปิดแชทส่วนตัวออกสื่อ ลั่นแรงโลกไม่ได้หมุนรอบตัวคุณ
มันไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่เป็นคนขายได้ในโลกใบนี้ และโลกใบนี้ไม่ได้หมุนรอบคุณเท่านั้นเอง
จากกรณีโอปอคว้ามงมิสเวิลด์ต่อมาหมอของขวัญได้โพสต์แสดงความยินดี ว่าสวยประจักษ์ไม่ต้องปักตะกร้าทำมาร้อนถึงหูบอสณวัฒน์ที่ดูเป็นการแซะเวทีของเขา จนต้องขึ้นสตอรี่ยาวเหยียดบอกจะชอบใครเชียร์ใครก็ไม่แปลกแต่แปลกที่มาแดกดันคนอื่น ที่ผ่านมาหมอก็เคยจ้างนางงามผมไปช่วยขายของหลายครั้งพร้อมลั่นกลางวงสัมภาษณ์ด้วยว่านางงามแกรนช่วยหมอขายของได้เป็นล้าน ต่อไปนี้อย่าหวังอีกเลย ประกาศแบนหมอของขวัญจากการร่วมงานกับเวทีมิสแกรนด์และมิสยูนิเวิร์ส
ผมก็ได้ออกมาตรการไปแล้วว่า Miss Universe Thailand ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับท่านนะครับเพราะไม่อยาก conflict อีก
ด้านหมอของขวัญฟังแล้วก็ไลฟ์สวนทันที บอกที่จ้างไปไม่เคยได้ถึงล้านเลยสักครั้ง จ้างแสนได้คืนแค่หมื่น พามาจอยๆเอาสังคมเท่านั้น
ของหมอขายไม่ได้ จ่ายเขาหลักแสน หมอได้ยอดหลักล้าน หลักล้านวันไหนเดือนไหนขอหลักฐานค่ะ
ส่วนประเด็นที่บอสณวัฒน์แบนหมอของขวัญก็ no สน no care เตรียมไปสปอนโอปอและแม่ปุ้ย ที พี เอ็น ดีกว่า อย่าคิดว่าหมอเป็นนางงามในสังกัดของบอสที่พอออกมาสั่งสอนปุ๊บจะต้องหงอทำตามทันที บอสณวัฒน์คงลืมไปว่าจริงๆแล้วเราสองคนก็อยู่ในบริบทผู้บริหารเหมือนๆกัน
แล้วหมอก็บอกอย่างที่พูดเลยค่ะว่าเราเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว คุณเป็นบอสในบริษัทคุณ หมอก็เป็นบอสในบริษัทของหมอเช่นกัน
นี่ถ้ารู้ว่าแต่ไม่ได้คงไม่เข้าไปเป็นสปอนตั้งแต่แรกหรอกจ้า เรียกได้ว่างานนี้แรงมาแรงกลับไม่โกง ด้านชาวเน็ตก็เสียงแตกเป็นสองข้าง บางก็ดันหมอของขวัญไปยืนฝั่งแม่ปุ้ยเลย ไม่ควรมาลดเสน่ห์นางงามด้วยการยัดเยียดความเป็นแม่ค้าเข้าไป
บริบทของแม่ค้าการปักตะกร้าก็คือโอเค แต่ไม่ใช่มีจนกระทั่งไปทับซ้อนทุกอย่าง จนเสน่ห์ของการประกวดนางงามมันหายไป
ขณะที่หลายคนก็บอกหากตัดอคติออกไปบอสณวัฒน์ก็พูดถูกนะเคยทำงานด้วยกันแต่มากระแทกกันแบบนี้ก็ไม่ควร ใดๆชาวเน็ตเห็นท่าทีบอสณวัฒน์ที่มีต่อโอปอแล้วก็ทำให้เห็นเลยว่าบอสก็ใส่ใจอยู่ไม่น้อย ถึงกับมาพูดเรื่องเงินรางวัลของเวทีมิสเวิลด์เลยว่าได้แค่แสนเหรียญไม่ใช่ล้านเหรียญ ซึ่งเอาจริงๆได้เท่าไหร่ก็ไม่สำคัญเท่าความภูมิใจที่โอปอนำมาสู่คนไทยหรอกค่ะต้องบอกเลยว่าพักนี้บอสณวัฒน์แกมาแรงจริงๆ นอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นกับราเชลอดีตแกนที่จบแบบไม่สวยฝั่งบอสแอบเอามงจริงกลับคืนมาปล่อยราเชลกลับบ้านไปตัวเปล่า ล่าสุดชีก็มานั่งแถลงทั้งน้ำตาว่าที่เป็นนางงามเพราะอยากทำงานเพื่อสังคมไม่ได้อยากมาเป็นแม่ค้า ทั้งยังเผยเบื้องลึกเบื้องหลังของเวที จนบอสต้องออกมาโต้แบบจุกๆสั้นๆแต่สถานไกลบอกน้องรักแร้เหม็นมาก
รักแร้น้องเหม็นมากนะฮะเออกลิ่นมาเลยจริง
งานนี้โซเชียลเขาไม่ตลกด้วยพอบอสเป็นถึงผู้หลักผู้ใหญ่ จะโต้ว่าฝ่ายนั้นโกหกไม่ว่า แต่ไม่ควรมาเหยียดกันแบบนี้มันดูไม่มีวุฒิภาวะเอาเสียเลยค่ะ